นะครับแม่ปีกเนี่ย ไปลูกแพรวได้พรพร้อมทีมงานเนี่ยนะครับอาจารย์บุญล้อมไปอยู่เยอรมันก็ได้แม่ปีกนี่แหละนะครับ อุปการะ นะครับเนาะบอกว่าสิเป็นเครือข่ายของท่านผู้ใหญ่กึ้มบ่นะครับเอาขออนุญาตเอิ้นสดๆนี่แหละ ผู้ใหญ่เพิ่นนะครับ โอ้ยลายซื้อเนาะ ซื้อหนึ่งบันใหญ่เพิ่นเอิ้นกึ้มบ่นะ ประถามที่บ้านถามแม่ครัวบ้านเราซื้อเก๋บ่นะ โอ้ยจะซื้อกันจังได้ดีเนาะผู้ใหญ่เฮาก็ได้ เป็นนะว่าผู้ใหญ่กึ้มก็แล้วกัน เรียบร้อยไป ดมไปยาสู้มังหันนั่น <laughs> ซุปบอส <laughs> โอ้ยไอ้แพ้เจ้าคือหูว่าโอ้ยบ่หูจังไงเพลงแรกเพลงที่สองเต้นเพลงเร็วไม่เอาว่าสั่นเนี่ยเพิ่นเนี่ย พอแต่เพลงที่หาที่หูคอยลงคอยลงอยู่เสียละบาด เพิ่นเพิ่นมาหมอลำสีบ่ซ้อมเพิ่นเมื่อใดผู้คนเบิ่งก็ได้ อามามามาขดมยาแล้วกับกู้มังหันกับเขามาอีกคือเก่าแหละเด้อ นะครับผู้นั้นกับแพ้ผู้นี้กับแพ้ขอบคุณหลายๆอ่ะมวนกันต่อบาดเนี่ย อ่ะ มวนกันต่อกับผลงานเพลงแม่ห้างแม่ห้างแม่ห้าง ใจจังก็เจอแม่ห่างคงเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุอาไว้แล้วเกินสาวสองหน้าตาท่าทางประเภททั้งมีสนีเป็นกองเจ้าของเดิมเคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องรับได้ไงกันเจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องไงกันจับใจนั้นชักกินใจบองใดแล้วก็รู้ว่าป่านนั้นคุณไฟอะไรแขกลาไปละพันละก็พันละดีแม่ห่างมหาเสน่ห์เทกว่าสาวๆนักเรียนมอแม่ห่างคนงามกว่าสาวๆนักเรียนมอ โอ้เอาไอ้ต่อเอาจ้อจังสาวไม่ห่างคนงามกับแฟนเอ้ยนางเอ้ยมีแฟนมาธรรมดาเหลือเกินแล้วเอ้ยไม่แก้วไม่ปอนก็บอกว่าก็เป็นตาคาตาคายทำใจไว้กับพ่อฟังให้น้องเอ้ยให้บังเสยไม่ห่างคนไทย สบายใจเพียงละไกลและผู้ใจคุยเว้าสุยสุยช่องกันหูเลยเนาะเพื่อกันและที่เป็นแม่ห่างจะบ่ได้ห่างคือกันพอประสบการณ์ก็คงมากพอทวีนี่น้องก็เลยโย อยากแลอยากลองอยากจองอยู่สร้างสมแม่หายสาวตาคมเลยเป็นหนึ่งในล้านแสดงแก้วตาถึงมีอะไรที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดเลย หักเลยโอ้สาวแม่ห่างดาลีที่ เดินสมประการหน้าที่คือสิ่งที่ต้องการเพราะเคยอยู่จอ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 โลกไอ้มาคนละก็ตามสร้างมันบ่พังแต่สร้างมันบ่ห่างจังก็พอได้น้องดีพวกชีวิตกับแม่ห่างแค่ อยากแต่ยังอยากจองอยากจองผู้สร้างสมแม่ห่างสร้างสังคมเป็นแม่ห่างแสดงกระตาที่นี่หากที่ผ่านมาเป็น ได้ได้เลย ครับเคยโอ้สาวแม่ห่างทางยาดีดีที่เดินสมประการหน้าที่คือสิ่งที่ต้องการเพราะเคยอยู่จอ จอจอโลกใหญ่มาหลายคนแล้วก็ตามสร้างมันบ่พังสร้างมันบ่ห่างจังก็พอได้น้องพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห่างแม่แล คนคุยใหญ่ใดเจ้าไปคลองโอแม่หรือคลองน้องบางคนละคุยใหญ่คุยลอยจังอายบายแพ้เสียใจเขาคนคุยใหญ่ได้เจ้าไปจอยก็ละก็ละลืมคอยหักเขาสัญญาความเก่าเจ้าไปหลุดลอยเขาอ้อยเขาเมาลมเขาไปจอยคุยน้อยจังอายกลายเป็นความลับ สร้างสร้าง สังคมคุยใหญ่เราเหยียบหัวใจเตะอายไปตกตังแค่แค่ แค่คนคุยใหญ่เอาได้สร้างไว้น้ำใจเจ้าใจเรามาไอ้นั้นผู้เราแล้วนางน้ำตาผิดสังคนคุยใหญ่ สังคนละคุยใหญ่ละละละเจ้าละไปละจอยละไอ้ละคนละคุยรอดละพอเอื้อใจเราไปลงมือคนสองคนคุยใหญ่น้ำตาอะไรน้องคนคุยใหญ่ สลอ สร้างสร้าง สังคมคุยใหญ่เขาเหยียบหัวใจเตะอายตกตังแค่แค่ แค่คนคุยใหญ่เขาได้สร้างไว้น้ำใจเจ้าจังเบามา โอ้ หลังน้ำตาพอผิดสังคุยใหญ่ สาวคนละคุยยาลาลาลาจาลาบาลาจอยลาลาคนละคุยน้อยนอนสาวลาเอื้อใจจะไปลงมือ ส่วนคนคุยใหญ่น้ำตาไอไหลย้อนคนคุยใหญ่ แพ้คนคุยใหญ่ ย้อนคนคุยใหญ่ แพ้คนคุย ย้อนคนคุย แพ้คนคุยใหญ่ ชุดดำสบายแดงครับ